ทอดเทียนก็สิ้นลงกัน ทอดเทียนก็สิ้นลง ขอลาหลวงตาทุกองค์ผู้ดำรงศาสนา อยู่ดีอย่ามีโรคาทรงพรมาเป็นสารพันทรง พรมาเป็นสารพัน ขอลาผู้ใหญ่บ้านทางกำนันและกรรมการ ทุกทุกคนจงสุขกายจงสุขใจทุกท่านเถิดจง สุขใจ ทุกท่านเถิด ในกายตนจงเจริญดังอวยพรทุกท่านเถิด ในกายตนจงเจริญดังอวยพรทุกท่านเถิดดัง อวยพร ทุกท่านเถิด
สาธุเอาสวดสวดให้คณะหมอลำจากทั้ง บ้านหยังกับบ้านสาบัวติพี่น้องบ้านสาบัวสาธุ ได้นำก่อนสรพันยาทำนอง
ขอ น้องจากคำแน่ ทุกเมื่อมาแม่ เมื่อนี้สั่งน้องนิดจ่อยสองน้อยไปอยู่ใส แม่ ได้หามากมา ให้อ่อนลูดตา
สวัสดีครับพอ ผม ใช่ครับใช่เนี่ยแต่เดี๋ยวเนี่ย
ผู้ บ้านนอก แม่ กำลังนอตามหาหรือคือว่าจมโด โอ้ มาที่มันแสนช้าง ถามพระองค์บ่ฮู้ ลูกแม่ มา กินมาสมเกียงบอกเพียงพอจะเวอร์วาง ลูกสั่งน้ำมาเถอะ มา กินมา ขันดอมแม่ จากสีแล นอลำนา จะเว้ากับผู้ใด มาที่ นางมีแต่เงิน มาที่นางมีแต่เงิน ทางเสียใจ จนลมหา สลา คันลูกน้อง สลบลงขันเท้าลง ขันเท้าลง ลูกแม่เอ้ย ขอบคุณจ้า
เดี๋ยวเจ้าค่อย